ปฏิบัติเนกขัมมะปฏิบัติได้แล้วก็จะได้รู้สึกรู้ซึ้งตื้นลึกหนาบางด้วยกายานุปัสสนา ด้านกาย ทั้งรูปธรรมนามธรรมชัดเจนเวทนานุปัสสนา จะปวดเมื่อยก็ทรมานอันใดก็มีสติยัดเข้าไปด้วยการภาคปฏิบัติของท่าน จะได้รู้รูปนาม จะรู้ขันธ์ห้าเป็นประการใด การปวดเมื่อยนั้นก็เป็นอุปาทานที่ควรจะศึกษา แสวงหาความรู้เรียกว่าสมถะ จุดมุ่งหมายอันนั้นก็ทำให้สมถะเป็นการศึกษาให้ชัดเจนในรูปธรรมนามธรรม เวทนาที่ปวด มันก็หายไปจิตก็ไม่พะวงสงสาร จิตก็ไม่ไปยึดเหนี่ยวอุปาทานก็ไม่ไปยึดมัน สติก็ดีขึ้น จิตใจก็เป็นกุศลเป็นปัญญา แล้วนั้นเวทนาก็เกิดขึ้นดับไป ก็มันอาศัยรูปเกิดมันจึงเกิดเวทนาในตัวตน มันมีทั้งเวทนา ทั้งด้านนอกด้านในสุขก็เวทนาทุกข์ก็เวทนา อุเบกขาเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์ มันก็ใจลอย เลื่อนลอยออกไป หามีสติปัญญาไม่ คนเราถึงแตกแยกกันไปเพราะการกระทำจากกฎแห่งกรรมเหล่านี้เป็นต้น